สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ The Hermit เข้ามานะครับจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่นอนอยู่ตรงอ่างน้ำแล้วเหมือนกับเขายิ้มอะนะครับแต่เรื่องราวหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังคงอยู่อะที่เขายิ้มเนี่ยหมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับไม่ได้ลืมเรื่องราวความรักหรอกแต่เหมือนกับอยากจะมองหาความสุขอยากจะมองหาการที่เหมือนกับอยากจะออกมาพักกายพักใจอะนะครับหรือมีความสุขหรือยิ้มให้กับตัวเองบ้างฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านตอนนี้ คุณอาจจะเหมือนคนหนึ่งที่เหมือนกับอาจจะขอนิ่งขอหยุดพัก เพราะเราอาจจะทำเรื่องราวกันมาเยอะอาจจะผ่านเรื่องราวหรือส่งข้อความไปหาเขาแล้วมากมายหรือผ่านปัญหาความรักมามากมายก็เลยทำให้ตอนนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านเหมือนกับตอนนี้เริ่มจะออกมาพักเริ่มออกมามีความสุขกับตัวเองเริ่มออกมาอยู่ในที่ของเรานะครับหรืออาจจะเหมือนกับนิ่งแล้วนะครับเพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าคนคนหนึ่งที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักเห็นไหมครับมีผ้านะครับมีการจดเรื่องราวบันทึกการเขียนข้อความหาคนที่เขารักอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่พยายามทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักอาจจะเช่น ผ่านเรื่องราวกันมาเยอะนะครับส่งข้อความไปหาคนที่รักเคยง้อและเคยตามแล้วนะครับหรืออาจจะเคยช่วยเหลือดูแลเราอาจจะเป็นกับเหมือนครอบครัวกันเลยรู้จักครอบครัวพ่อแม่เขานะครับช่วยเหลือคบกันมานานหลายปีเลยอะแต่สิ่งที่คุณออกมาเนี่ยหมายความว่าอะไรคิดว่าออกมาแล้วเหมือนกับจะมีปลายเทียนอยู่อะออกมาเพราะความเหนื่อยแล้วออกมาเพราะเหมือนกับอาจจะเหมือนกับทำทุกอย่างแล้วอะก็เลยขอมาพักนะครับออกมาขออยู่กับคนเดียวอยู่แบบที่ของเรานะครับอยากจะมีความหวังออกจะมาหวังว่าเขาจะเห็นเราบ้างแค่นั้นแหละ ฉันไพ่ The Hermit ขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณออกมาเพื่อพัก เพื่อที่จะตรวจพิสูจน์ใจเขาด้วยว่าเขาจะเห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีๆที่เราทำลงไปหรือเปล่าหรือเห็นเรื่องราวเนี่ยจำเรื่องราวที่เราทำลงไปข้อความที่เราส่งไปหาเขาเนี่ยเขาจะอ่านมันแล้วย้อนกลับมาคิดถึงโอกาสคิดถึงแสงสว่างคิดถึงสิ่งดีที่เคยมีให้แก่กันบ้างหรือเปล่านั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยว่า คุณเหมือนคนออกมาพักอะประมาณนั้นออกมาอยู่คนเดียวออกมานิ่งนะครับเริ่มนิ่งแล้วเพราะทำทุกอย่างแล้วเริ่มเหนื่อยเริ่มหมดแรงนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาคือสามไม้เท้าไม่ใช่หมดแรงแต่ไม่คิดนะสามไม้เท้าหมายความว่าคนที่ยังนั่งอยู่ตรงเนี้ยหมดแรงแต่ก็ยังนั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหนหรอก เช่นสามไม้เท้าหมายความว่าราศีกันย์ถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมแน่นอนครับอันเป็นความมั่นคงคุณอาจจะนั่งอยู่ที่เดิมด้วยซ้ำคุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนคนเดิมด้วยซ้ำที่เขารู้จักกับเราเมื่อปีที่แล้ว2ปีที่แล้วหรือเคยคบกันมาตั้งแต่แรกเนี่ย3เดือนแรกเป็นยังไงชาวราศีกันย์ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ ฉันสามไม้เท้าหมายความว่าที่คุณออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รอนะแต่ออกมาแค่อยู่ในที่ของเราออกมาแค่พักนะครับกับสิ่งที่เราหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีที่เราทำออกไปเห็นข้อความที่เราส่งไปแล้วเหมือนกับคิดได้และตอบเรามาบ้างนะครับฉันสามไม้เท้าขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณยังคงคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ยังเฝ้ารอการกลับมาเหมือนกับหวังว่าเขาจะเข้าใจหวังว่าจะเห็นแสงสว่างหวังว่าจะเห็นสิ่งดีที่เราเคยผ่านมาด้วยกันนะ ฉันสามไม้เท้าขอทำนายแบบนี้ว่าปีแรกๆช่วงกันคบกันแรกๆ3 เดือนแรกเนี่ยคุณสองคนเหมือนกับความรักที่เคยรักเคยส่งข้อความหากันทุกวันเคยใส่ใจกันเคยอยู่ด้วยบ้านหลังเดียวกันนะครับเคยรู้จักพ่อแม่เคยช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่กันนะเช่นการช่วยเหลือเกื้อกูลการอดทนต่อปัญหาอุปสรรคการทำงานร่วมกันใครหลายท่านเนี่ยอาจจะลงทุนทำงานนะครับหรือสร้างชีวิตมาด้วยกันเลยเป็นความมั่นคงของกันและกันมาก่อน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยบอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าที่คุณออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่รักนะยังรักยังคิดถึงแต่หวังว่าเขาจะเห็นใจหวังว่าเขาจะรู้สักวันหนึ่งอะว่าข้อความที่เราส่งไปเรื่องราวที่เราผ่านกันมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราทำทุกอย่างแล้วอะนะครับอยากให้เขาเปิดอ่านอยากให้เขาเหมือนกับเห็นข้อความอยากให้เขาตอบข้อความอยากให้เขาคิดถึงเราตอนที่เราหายไปบ้างเห็นสิ่งที่เราทำมาด้วยกันบ้างแค่นั้นแหละ ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายแบบนี้ครับ Knight of Swords ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนคนนึงที่พยายามเขียนข้อความนะครับแต่ไม่รู้จะเขียนข้อความอะไรแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าผมอยากจะบอกคุณเลยว่าการทำนายดวงชะตาแบบนี้คุณอาจจะทำทุกวิถีทางเฮ็ดทุกอย่างทำทุกอย่างนะครับส่งข้อความไปหาเขาแล้วเขาอาจจะไม่ตอบเราแล้วเขาอาจจะปฏิเสธเราแล้วมันกลายเป็นข้อความที่ว่างเปล่าไปแล้วหรือความรู้สึกของคนที่หมดใจอ่ะเมื่อก่อนคุณเคยมั่นคงต่อกันเคยมีความสุขด้วยกันเคยตอบข้อความเรานะครับเคยอ่านข้อความเราแล้วเหมือนกับสนใจข้อความเห็นสิ่งดีเห็นคุณค่าที่เราพิมพ์ไปหาเขาเห็นข้อความเราแล้วมีความสุขเห็นข้อความของกันและกันแล้วเนี่ยมีการตอบกลับมีการถามไถ่กันมีการห่วงใยกันมีความมั่นคงนะครับหรือคิดถึงกันตลอดเวลาเลย เป็นความสร้างความมั่นใจให้แก่กันมาก่อนแต่วันนี้เหมือนเราส่งข้อความไปฝ่ายเดียวอะเหมือนเราส่งข้อความไปแต่ไม่รับการตอบกลับเหมือนเราส่งข้อความไปหรือทำอะไรทุกอย่างแล้วเช่นไปขอโทษแล้วก็มีไปง้อเขาหรือเคยดูแลเขาก็มี เพราะฉะนั้น Knight of Swords หมายความคุณอาจจะเป็นคนที่คอย support เขาคอยช่วยเหลือดูแลครอบครัวเขาพ่อแม่เขาหรือเขาเองด้วยซ้ำแต่ท่านจะเป็นการที่เหมือนกับเปย์ นะครับหางานให้เขาเวลาเขามีปัญหาก็ไปห่วงใยเขาไปเจ็บแทนเขาแต่พอคุณส่งข้อความไปหาเขาตอนนี้มันอาจจะเหมือนกับความรู้สึกของคนที่เปลี่ยนไปอ่ะความรู้สึกของคนที่หมดใจอ่ะชวนเราไปที่ไหนตอนนี้อาจจะเหมือนกับนิ่งส่งข้อความไปเขาอาจจะไม่ยอมตอบ นะครับไม่เหมือนกับตอนที่เขาเคยรักเคยมั่นคงต่อกันนั่นเองชั้น3ดาบขอโทษครับ3ไม้เท้า The Hermit และ Knight of Swords เข้ามาทำนายว่าไพ่3ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่าความรักของคุณในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณอาจจะออกมาพักถึงเวลาที่เหมือนกับเรายิ้มอยู่กับตัวเองเพื่อความสุขบ้างแล้วที่ทำเนี่ยเพราะเหมือนกับร้องไห้มาเยอะเจ็บมาเยอะอดทนมานานแล้วอะก็เลยขอหยุดพักขอออกมาอยู่ที่ของเราใครหลายคนอาจจะเหมือนกับกลับมา fade ตัวเองออกมาอยู่บ้านตัวเองนะครับหรือ fade ตัวเองออกมาพักกายพักใจอยู่ที่ของเราหรือใครหลายคนอาจจะเหมือนกับลองหายไปลองปล่อยเขาไปลองนิ่งลองไม่ไปทะเลาะเขาลองไม่ไปทำอะไรแล้วเพราะทำไปทุกอย่างแล้วอะแต่มีไพ่สามไม้เท้าเข้ามาครับ ทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นภาพของบุรุษไปรษณีย์เห็นไหมครับเขาเอาจดหมายคุณเนี่ยกองเอาไว้หน้าบ้านน่ะ นั่นหมายถึงว่าคนรักของชาวราศีกันย์เขารู้นะครับว่าคุณรอเขาเขาก็เลยคิดว่าคุณเนี่ยต้องไปส่งข้อความง้อเขาอีก เขาคิดว่าคุณจะต้องส่งข้อความไปง้อเขาเขาคิดว่าคุณเนี่ยต้องไปง้อเขาหรือตามหรือทนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยชั้นสามไม้เท้า Nine of Swords เข้ามาหมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์เขาคิดว่าคุณเนี่ยต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรไม่รอเขาก็ต้องส่งข้อความนะครับเป็นคนที่อดทนกับเขาอย่างมากเป็นคนที่คอยห่วงใยเขาหรือเหมือนกับ อาจจะเหมือนกับหายไปแต่เดี๋ยวก็กลับมาประมาณเนี้ยฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่ามีการแอบมองแอบส่งหรือแอบนึกถึงแอบรู้อยู่แล้วว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ย นะครับหายไป นะครับรอเขาเจ็บปวดทนกับเขามากแค่ไหน นะครับ เขาคิดว่าคุณจะต้องทนต่อไปเขาคิดว่าคุณจะต้องกลับมาประมาณนั้นไพ่ใบต่อมาทำนายว่าไพ่ Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วยทำนายไพ่ใบนี้เลยว่าสิ่งที่คุณร้องไห้ตอนนี้หลายๆคนอาจจะร้องไห้จนน้ำตามาล้นออกเลยเวลารักก็รักมากอ่ะคุณสองคนเคยมีความรักเคยมีความสุขที่ต่อกันมากเลยนะเราเคยรักกันก็รักมากเวลาดีก็ดีมากเลยแรกๆหนึ่งถ้วยอ่ะใครหลายคนอาจจะเหมือนกับแรกๆเขาพูดเรากับเราเนี่ยว่ารักเรามากจะไม่ทิ้งเราไปไหน นะครับเคยจับต้องได้เคยมีความสุขเคยเห็นคุณค่าของคุณด้วยซ้ำแต่วันนี้คุณร้องไห้วันนี้คุณเสียใจคุณเลยคิดถึงความรักที่เราเคยมีให้แก่กันน่ะ ฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าความรักความสุขที่คุณเคยมีให้แก่กันเนี่ยมันหายไปก็จริงแต่มันยังคงอยู่ที่คุณจับไว้อยู่ตรงเนี้ย มันยังรู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่เรายังรักกันอยู่ ฉันหนึ่งถ้วยของทำนายแบบนี้แล้วว่าคนที่เขาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเหนื่อยเนี่ยเขายังคงรักคุณอยู่แต่อาจจะยังเหมือนกับคิดว่าคุณทนคิดว่าคุณอยู่กับเขามานานคิดว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องรักเขาอีกต้องทนต่อไปอ่ะไม่ว่าคุณเจ็บแค่ไหนคุณก็เหมือนคนที่ยังห่วงยังรักยังจะรักษาเขาต่อไปประมาณนี้ ฉันไพ่ใบนี้อยากบอกอะไรครับ ไปต่อมา6เหรียญ นะครับ Six of Pentacles ทำนายความรักของชาวราศีกันย์และถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน6เดือนทำนายว่า6เหรียญคนรักของคุณที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ยนะครับจะกลับมาเหมือนกับตอนลำบากอะ ตอนที่เขาลำบากตอนแรกที่เขารู้จักคุณเนี่ยนะครับคุณคอยดูแลคอยช่วยเหลือเขามาตลอดฉันเมื่อใดเขาก็ตามที่เขาลำบากนะครับถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกิน6เดือนผมทำนายแล้วว่าจะมีการกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาขอให้คุณกลับไปหาเขา กลับมาขอให้คุณเนี่ยรอเขากลับมาขอให้คุณเนี่ยอยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งออกจากบ้านนี้นะ หรือการที่เหมือนกับเขาอยากให้คุณกลับไปหาเขานะครับกลับไปทำดีเขาต่อกลับไปมีความสุขเขาอยากให้คุณกลับไปง้อเขาเหมือนที่ผมดูให้นั่นแหละ นะครับอยากให้คุณส่งข้อความต่อไปทนต่อไปอดทนต่อไปหรือการกลับไปรักเขาทำดีเขาต่อไปนะครับในวันที่6เหรียญในวันที่เขาอาจจะเหมือนกับรู้สึกกับเราน้อยลงในวันที่เขาเปลี่ยนแปลงไปในวันที่เขาเหมือนกับไม่เหลือใครอ่ะ ฉัน Six of Pentacles หรือไพ่6เหรียญใบนี้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยมักจะคิดถึงคุณตอนที่เขาเดือดร้อนตอนที่เขาลำบากตอนที่เขาเหมือนกับไม่เหลือใครเห็นไหมครับเขาเพิ่งจะมานึกถึงเรื่องราวได้อ่ะ ฉันขอทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกิน6เดือนจะมีการกลับมาเริ่มต้นกลับมาขอคืนดีกลับมาขอให้คุณกลับไป กลับมาเห็นคุณค่า จะเริ่มจากการกลับมา6เหรียญก่อนเลย อย่างแรกเลยการกลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมาตอนลำบาก กลับมาแบบสภาพที่แบบตอนที่อยากให้คุณเห็นใจอะแต่วันที่คุณเจ็บวันที่คุณอยู่คนเดียววันที่คุณเสียใจเนี่ย วันที่คุณส่งข้อความไปหาเขาเนี่ย เขาหายไปไหนอะ ฉัน Knight of Swords หมายความว่าชาวราศีกันย์ถ้าเกิดคุณอยากจะบอกคนที่คุณรัก ถ้าเกิดเลิกราไปไม่เกิน6เดือนนะ อาจจะส่งคลิปนี้หรือบอกเขาเองก็ได้ว่า วันที่เรามีน้ำตาเนี่ย เธอไปอยู่กับใครอะล้านนาทีที่มีเธอไม่เคยใส่ใจอะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากลับมาในวันที่มันไพ่6เหรียญ อย่ากลับมาในวันที่มันสายเกินไป อย่ากลับมาในวันที่คุณไม่เหลือใคร อย่าเอาความเหงาความเจ็บปวดเนี่ย มาลงที่เรา มากลับมาตรงเนี้ย เพราะวันที่เราเจ็บวันที่เราไม่เหลือใครคุณก็ทิ้งเราไปก่อนอะประมาณนั้น ฉันไพ่ใบนี้แค่อยากจะบอกเขาแค่นั้นแหละ ไม่ได้บอกไล่เขาไปนะ แค่จะบอกเขาว่าถ้าเกิดจะรักหรือเห็นคุณค่ากันเนี่ย ช่วยเห็นคุณค่าตอนที่ยังแบบรอยังที่รัก ถ้าเกิดเลิกราไปไม่เกิน6เดือนนั่นเอง เพราะชาวราศีกันย์คิดถึงเขามาก เรารักกันมาก เรามีสิ่งดีกันร่วมกันมาก เราอาจจะมีการแต่งงานครอบครัว อยู่ร่วมกันเป็นทั้งบ้านหลังเดียวกันมาก่อนอบอุ่นด้วยซ้ำเห็นไหมครับ แต่อยู่คุณก็จากไปอยู่ก็มีการทิ้งกันไปอะ แต่เห็นไหมครับ เราลำบากกันมาเยอะนะ เราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะนะ เราเคยมั่นคง เคยจับมือกันไว้ เคยมีความสุขกันมากแค่ไหนเนี่ย เธอลืมไปได้ยังไง ฉันถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือน ทำนายแบบนี้เลย เขาก็จะกลับมาเสียดายคุณ แต่ สามไม้เท้า The Hermit ผมขอทำนายว่าการรอคอยของคุณอาจจะมีการที่เหมือนกับ ว่างเปล่า Knight of Swords ครับ ทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนแล้วเขาไม่มีการกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อคุณเลยเนี่ย มันคือการจบแล้ว เพราะเขาเป็น Knight of Swords หมายความว่าเขาอาจจะไปเจอความสุขอยู่ เขาอาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรยังไม่เดือดร้อนอะไร ก็เลยเหมือนกับไม่นึกถึงคุณเห็นไหมครับ เวลาเขามีความสุขเขาไม่นึกถึงคุณ เวลาคุณร้องไห้เขาไม่นึกถึงคุณ แต่เวลาเขาเจ็บเขาลำบาก เขากลับมาเสียดายคุณกลับมาถึงขอความช่วยเหลือจากคุณ ฉันมันเป็นแบบนี้แหละ ฉันทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน6เดือน ควรจะทำยังไงดี เป็นยังไงบ้าง The Hermit ออกมาอยู่ในที่ของเรา ออกมารักตัวเองนะครับ ออกมาเหมือนกับเรื่องราวเราทิ้งไปแล้วอะ เรื่องราวต่างๆเราทำไว้แล้ว เราส่งข้อความเราทำเต็มที่แล้ว เราอดทนมานานแล้วนะกับการที่อยู่กับเขาทั้งชีวิตอะ ฉันสามไม้เท้าใบนี้อยากให้คุณกลับมาอยู่ที่ของคุณแค่นั้นแหละ เริ่มแบบนี้ก่อนเลย และเริ่มต้นคนหนึ่งถ้วยครับ เริ่มต้นมองหาความสุขหลังที่เราร้องไห้จนหมดน้ำตา เริ่มต้นใหม่ ให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม ฉันหนึ่งถ้วยขอทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักมาเกิน6เดือนหรือ1ปี เกิน6เดือนหรือ1ปีขึ้นไป คุณจะพบเจอความรัก ในปีนี้ นะครับ หรือในปีหน้าไม่เกินนี้เลย ภายใน1ปีที่เลิกราเขาไปเนี่ย คุณจะหลุดพ้นและเจอความสุข เจอความรักที่ดีกว่าเดิม แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ย10ไม้เท้าครับ ใครหลายคนทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้เนี่ย10ไม้เท้าเห็นไหมยังไม่ไปไหนเลย เพราะเหมือนกับ10ไม้เท้าหมายความว่ายังห่วงเขาอยู่เลยยังเอาข้าวเนี่ยอยากจะซื้อของไปให้เขากินเวลาซื้ออะไรจะทำอะไรเนี่ย ก็เหมือนกับคิดถึงคนที่เรารักอะ10ไม้เท้าก็เลยกลายเป็นเหมือนกับความพยายามของชาวราศีกันย์หลายท่านที่เหมือนกับมันเหนื่อยหน่อยนะ คุณเหนื่อยมากๆเลยช่วงนี้อาจจะเหมือนกับเหนื่อยใจนะครับ เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ไปทำงานเนี่ยยังทำงานไหว เคย งานเราดีชีวิตเราดีแต่มาเหนื่อยความรักมาเหนื่อยตรงเนี้ยมาเหนื่อยตรงที่คนรักจากไปเนี่ยแหละก็เลยเป็นไพ่10ไม้เท้าหมายความว่าเวลาคุณทำอะไรคุณมักจะถึงคนที่รักจะผ่านไปยากนิดนึงเพราะทั้งชีวิตที่ร่วมกันมาบ้านหลังนี้ที่เคยอยู่ด้วยกันกลับบ้านแล้วไม่เจอกัน เคยบอกคิดถึงกันเคยบอกรักกันเคยส่งข้อความหากันแต่วันนี้เหมือนกับ10ไม้เท้าอะ ต้องอดทนตรงนี้ให้ได้ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ มันทรมานแค่ไหน ฉัน10ไม้เท้าหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนนี้หน้าตาเศร้าหมองเสียใจผิดหวังเหนื่อยแต่ก็ยังพยายาม ที่จะทำให้เขารู้พยายามทำให้เขาเห็นแสงสว่างว่าเรายังรักเขาอยู่นะเรายังอยู่ที่เดิมอยู่นะเรายังเหมือนกับคนที่คิดถึงเขาและมั่นคงกับเขาสุดหัวใจ นั่นเองการหายไปของเขาเนี่ยทำนายแบบนี้เลยครับทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ การหายไปของเขามันส่งผลต่อหัวใจคุณส่งผลต่อความรู้สึกของคุณ แต่การหายไปของคุณเนี่ย The Hermit เข้ามากับสามไม้เท้าคุณหวังว่าเขาจะเห็นแสงเทียนคุณหวังว่าเขาจะเห็นความคุณค่าเห็นความดีเห็นสิ่งดีที่เราทำร่วมกันมานั่นเอง ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าการหายไปของเขาเนี่ยอาจจะส่งผลต่อหัวใจคุณ แต่การหายไปของคุณล่ะส่งผลต่อเขาบ้างหรือเปล่าถ้าฉันหายไป นะครับไพ่ใบต่อมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมแล้วก็การแนะนำนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับเด็กถือเหรียญทำนายว่าคนรักชาวราศีกันย์เนี่ยผมทำนายเลยว่าถ้าเกิดไม่ได้บล็อกกันเนี่ยมีเด็กถือเหรียญเข้ามา คุณเนี่ยเขาอาจจะแอบมองคุณผ่านทางโน้ตบุ๊กผ่านทางโซเชียลเพราะฉะนั้นผมขอทำนายแบบนี้เลยว่าถ้าเกิดเขาไม่แอบมองคุณเนี่ยจะเป็นการที่ชาวราศีกันย์หลายท่านคนรักของคุณเนี่ยเขายังจดจำสิ่งดีเขายังรู้ว่าคุณรอเขาเขายังจดจำความรักของคุณได้อยู่นะไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามเพียงแต่คุณอาจจะต้องโพสต์ส่งข้อความหรือบอกผ่านทางสายลมบอกผ่านทางโซเชียลนะครับว่าเรายังคงเหมือนกับเด็กถือเหรียญนะเราอาจจะเหมือนกับเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยแต่งงานเคยช่วยเหลือดูแลเรื่องเงิน support กันมาตลอด ฉันเด็กถือเหรียญขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยมีการแอบมองแอบส่งเขายังจดจำสิ่งดีของคุณได้แต่6เหรียญกับ3ไม้เท้า The Hermit จะกลับมาเมื่อถึงเวลานั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Swords หรือไพ่8ดาบครับมันเหมือนกับเขาทิ้งเรื่องราวความเจ็บปวดไว้กับคุณมากมายเลยคุณอาจจะคบเขามามากมายทิ้งเรื่องราวมาตั้งเยอะแยะเลยแต่คุณไม่ได้ไปไหนเลยคุณเป็นคนคนหนึ่งที่จดจำอ่ะคุณเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนกับถ้าสั่งใจให้เลิกรักเขาได้เราทำไปแล้วสั่งใจให้ลืมเธอได้เราทำไปแล้วไม่ต้องเจ็บไม่ต้องรอไม่ต้องนั่งอยู่แบบนี้หรอก เพราะฉะนั้นไพ่8ดาบหมายความว่าชาวราศีกันย์ท่านถ้าเกิดคุณยังเจ็บยังร้องไห้ยังเสียใจอยู่นี่คือไพ่แนะนำครับ ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่แบบนี้ไปก่อนเสียใจร้องไห้ไปก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดยังลืมเขาไม่ได้ถ้าเกิดยังรักเขาอยู่ยังรอเขาอยู่ก็รอไป แต่ไพ่8ดาบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้นจากเรื่องราวต่างๆนะครับคุณเลิกรอเมื่อไหร่เนี่ยแหละ มันจะกลายเป็นเหมือนกับหนังสือเล่มใหม่จะกลายเป็นความมั่นคงความสุขที่เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณนั่นเองอ่ะ ฉันผมขอตอบแบบนี้ว่าเขามีการแอบมองแอบส่งแล้วเขาจดจำสิ่งดีที่ชาวราศีกันย์ทำให้กับเขาได้นะเพียงแต่เขาอาจจะเหมือนกับลืมไปตอนนี้อาจจะเผลอเลออาจจะหลงคนอื่นอาจจะมีเรื่องราวของอารมณ์การทะเลาะกันการมีคนอื่นเข้ามาการคุยกับคนอื่นนะครับ การปิดบังนะโกหกหลอกลวงทั้งที่เราไว้ใจที่เราเชื่อใจเขาอะ ฉันไพ่แปดดาบหมายความว่าถ้าเกิดเขาเสียคุณไปเนี่ยผมคิดว่ายังไงเขาก็เสียดายคุณ แต่เห็นไหมครับไพ่แปดดาบ คุณเอาแต่ร้องไห้เสียใจแบบนี้ผมเข้าใจนะคุณเจ็บคุณร้องไห้ได้ แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดีขึ้นเด็กถือเหรียญ เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณ นะครับจะกลับมาเมื่อถึงเวลาแล้วแหละแต่เอาเวลาความเจ็บปวดความเสียใจที่มีเนี่ยมาแพงเป็นแรงผลักดันให้การทำงานเห็นไหมครับเด็ก10ไม้เท้า3ไม้เท้ามาทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขให้ยิ้มบ้างนะครับให้เป็น The Hermit อะ อย่างน้อยก็อยู่คนเดียวให้ได้ฝึกปรับปรุงฝึกใจตัวเองฝึกความอดทนความสงบของจิตใจตัวเองอย่างน้อยอนาคตมันทำให้เราเหมือนกับปล่อยวางเป็นนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้นะครับฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Moon ครับ ทำให้ชาวราศีกันย์ท่านอาจจะร้องไห้หนักมากเสียใจหนักมากเลยหรืออาจจะยังลืมคนรักไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ The Moon หมายความว่าเห็นไหมครับคุณร้องไห้จนน้ำตามันหลงมาเป็นแม่น้ำแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้น The Moon ขอทำนายแบบนี้ว่าเขารู้นะครับว่าทำคุณเจ็บแค่ไหนทำให้คุณเสียใจแค่ไหนคุณอาจจะไปรู้ปัญหาบางอย่างที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณเนี่ยเสียใจอย่างมากเลย นะครับไม่เคยคิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเราด้วยซ้ำอะ ฉะนั้น The Moon หมายความว่า ความเจ็บปวดในวันนี้ คุณรู้แล้วนะครับเขาเองก็รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมขอทำนายเลยว่าเขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวด และเขามีการแอบมองแอบส่งคุณแต่ The Moon หมายความว่าเปลี่ยนความเจ็บปวดตรงนี้มาเป็นสายน้ำมาเป็นแม่น้ำที่เหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วอะ ดวงจันทร์เห็นไหมครับแสงสว่างเนี่ยตอนกลางคืนในความมืดมิดเนี่ยมันยังมีแสงสว่างอะเพราะฉะนั้นวันที่คุณเสียใจวันที่คุณเจ็บปวดเนี่ยมันก็มีความรักมีสิ่งดีมากมายรอบตัวคุณเช่นการงานคนรอบข้างความสุขใหม่ๆคนที่เขาอยากจะรักคุณคนที่เขารอคุณจากที่ไหนแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ นะครับขอเพียงให้คุณร้องไห้ให้พอเจ็บให้พอและเกิดคุณรู้สึกว่าร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาหรือว่าไม่รู้สึกอะไรแล้วกับความรักครั้งนี้ร้องจนหมดความรู้สึกเจ็บจนหมดความรู้สึกไปแล้วเนี่ย คุณก็จะออกมาได้เองคุณก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าเดิมนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือควีนถือดาบนะครับหรือว่า Queen of Swords นะครับหมายถึงว่าอะไรผู้หญิงคนหนึ่งต้องทำให้เข้มแข็งให้ได้อะแม้ว่าเขาเองอยากจะได้คนรักของเขากลับมาเห็นไหมครับ ฟังคนรักของเขา นะครับคิดว่าคนรักของเขาจะบอกว่ารักเราอยากจะสร้างครอบครัวแต่งงานกับเราเราก็รอเขาแบบนี้เขาบอกให้เรารอก็มีหลายๆคนนะบอกว่าจะกลับมาก็มีแต่ Queen of Swords ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ยังหวังแต่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดหวังและผิดหวังเนี่ย นะครับอย่าไปคาดหวังกับมันเลยเราต้องรู้จักเหมือนกับการหักใจอะถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการมันก็เหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้คนที่คุณรักก็ได้นะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เราต้องการจริงๆก็ได้นะเขาอาจจะไม่ใช่คนของเราก็ได้นะ ฉัน Queen of Swords หมายความว่าต้องรู้จักการที่เหมือนกับตัดใจถ้าหมดความรู้สึกแล้วถ้าเจ็บแล้วเนี่ยให้เราออกมาในการที่เหมือนกับถ้าคุณอยากเจอความรักดีๆเจอคนดีๆเนี่ยอย่ากลับไปหาคนที่เขาพูดแล้วเขาไม่ทำอย่ากลับไปหาคนที่เขาบอกว่ารักเราแต่ทิ้งเราไป นั่นเองครับ ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับเป็นภาพของคนรักของชาวราศีกันย์ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง ใบนี้ก่อนเลย Seven of Swords ครับ คนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาทำร้ายคุณเดี๋ยวผมดูไป แต่มี7ดาบเข้ามาเขาแอบมองแอบส่องคุณนะ อาจจะมีการแอบมามองถามไผ่ถามผ่านเพื่อน ถามผ่านคนรอบตัวคุณ หรืออาจแอบมองแอบส่องผ่านทางโซเชียล อาจจะเป็นการแอบมองเพราะว่าเขาเสียดายคุณแบบว่ากลัวว่าเหมือนกักคุณเอาไว้อะกลัวว่าคนใหม่จะไม่ดีบ้างแหละ กลัวว่าทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ย คุณจะไปง้อเขาไหมคุณจะทนกับเขาไหม จะกลับมาหาคุณได้หรือเปล่ากับปัญหาที่เขาทำไว้กับคุณนั่นแหละ ฉัน7ดาบผมนายแบบนี้ว่ามีการแอบมองแอบส่ง อาจจะเป็นการไม่ซื่อสัตย์นอกใจมีคนอื่นนะครับ แต่ไพ่ใบต่อมาครับ Five of Swords มาดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปในวันนั้นเนี่ย เขาอาจจะไล่คุณออกจากบ้าน ไล่คุณไป นะครับ หรืออาจจะเหมือนกับคุณอาจจะเดินออกมานะครับ เพราะเขาทำร้ายคุณหนักมากเลย แต่คนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ย ดาบอยู่ในบ้านเขาเห็นไหมครับ ดาบอยู่ที่ตัวเขาอะ จะเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน 5 เดือน 6 เดือนเนี่ย ประมาณปีเนี้ยหรือว่าไม่เกินปีหนึ่งเนี่ย จากนี้ไปนะ เพิ่งเลิกมาก็ตามนะ เขาจะเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณเลย เพราะสูญเสียสิ่งดีๆไป 1ถ้วยครับ ผมทำนายเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บปวดเสียใจเหมือนทำไว้กับคุณเนี่ย นะครับทำไมเขาถึงแอบมองแอบส่องเรา1ถ้วยขึ้นมา2ชุด เขาจะกลับมาเติมเต็มและกลับมารักคุณกลับมารักษาสิ่งที่เขาทำร้ายไปนั่นเองแหละ เช่น1ถ้วยของทำนายแบบนี้ว่าเขารู้นะครับว่าคุณคือความรักความสุขที่มีให้แก่กัน ผมถึงพยายามบอกคุณว่าส่งคลิปนี้ไปหาเขา หรือบอกเขาก็ได้ว่าเราเคยรักกันมากเลยนะ เราเคยมีความสุขต่อกันมากเลยนะ วันนี้อาจจะทำร้ายกันเรื่องอารมณ์ แต่1ถ้วยอะพยายามรักษากันหน่อยได้หรือเปล่า พยายามอดทน พยายามเข้าใจ พยายามเริ่มต้นกันใหม่ เรากลับมาเริ่มต้นรักกันอีกครั้งนึงได้หรือเปล่า อย่ากลับมาในวันที่คุณเจ็บ อย่ากลับมาวันที่คุณเหมือนกับเสียใจ แต่จงรักษาสิ่งดีๆเอาไว้ดีกว่า นะครับ กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม จำได้ไหมว่าเราเคยมีความสุขกันมากแค่ไหน เคยมีสิ่งดีกันมากมายแค่ไหน นั่นเอง ชั้นหนึ่งถ้วยของนายแบบนี้ว่าความรักมันยังอยู่ที่ผมดูให้ครับ แต่วันนี้อาจจะมีเรื่องความเสียใจความเจ็บปวดการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ การไม่ยอมกัน ชั้นชาวราศีกันย์หลายท่านก็เลยกลายเป็นเหมือนกับควีนถือถ้วยอะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่นะ เขายังจดจำสิ่งดีๆเห็นคุณค่าและมองว่าคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่ดูแลเขาใส่ใจเขาอยู่กับเขามากๆและเขาคิดว่าคุณอดทนรอเขาได้ ยอมเขาได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าเขายังมองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงคนที่เขายังรักผู้ชายคนนึงเขายังมีคุณค่าของเขาอะ ดูแลเขาช่วยเหลือเขาเขายังจดจำสิ่งดีๆได้แต่จะกลับมาเมื่อถึงเวลานะครับ ไพ่ออราเคิลครับ ทำนายความรักของชาวราศีกันย์หรือแนะนำว่า Hansel and Gretel คุณเหมือนกับคนสองคนที่คู่กันน่ะแล้วร่วมผจญภัยร่วมฟันฝ่าอุปสรรคร่วมชีวิตกันมาตั้งมากมายปัญหานี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คุณต้องเจอนั่นเองแหละครับ เพราะฉะนั้นจงฝ่าฟันไปด้วยกันจงสู้ไปด้วยกัน นะครับจงรักษากันเอาไว้จงเชื่อมั่นในกันและกันนะครับขอบอกคุณแบบนี้นะกันนี่คือไพ่ของการแนะนำหรืออาจจะส่งคลิปนี้ไปได้ก็ได้ว่าอุปสรรคหรือปัญหาที่เข้ามาตอนนี้เราอาจจะทำร้ายกันเราอาจจะไม่เข้าใจกันก็จริงนะแต่เรายังรักยังรอยังเป็นคนเดิมเสมอนะจะบอกเขาแบบนี้ว่าเรายังรักกันความรักสิ่งต่างๆมันยังคงอยู่นะ แฮนเซล and เกเทลอะเราไปด้วยบ้านเดียวกันเถอะเรากลับมาเถอะเราเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแต่ถ้าเกิดเราคุณสองคนฟันฝ่าอุปสรรคมาเนี่ยแล้วมันไม่ใช่แฮนเซล and เกเทลไม่ใช่คู่กันเนี่ยสุดท้ายใครสักคนหนึ่งต้องจากไป ก็ต้องปล่อยไปนะครับคุณต้องไปหาคู่ของคุณนั่นเองครับอันนี้ไพ่ของการแนะนำ ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ